Trick and trick นะคะในการมา น้อง โอเค
เข้านี่เหรอ
นี่เลยทุกคน ถึงแล้วนะคะ sunflower โอ้โห น้องคิม ห้าเหรียญ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ welcome to
Kim to play the channel.
the channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปไหนลูก ไปไหนลูก มาดูนี่ข้างหลังกัน
ไป
ทุ่งดอกทานตะวันนะคะ นี่สวยไหมลูก สวยไหม
สวย
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราก็มาจุดแรกกันเลยนะทุกคนนี่มันจะมีจุดถ่ายรูปตรงนี้นะน้องคิมจะขึ้นไปถ่ายนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะ เอาน้องคิม โอ้โห ขับเลยลูกขับเลย ใส่เกียร์ด้วยใส่เกียร์ด้วย ปุ๊บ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  โอเคเดี๋ยวแม่จะไปถ่ายรูปก่อนนะทุกคนบรรยากาศสวยนะเพราะมีดอกทานตะวันเยอะเลย นี่ เดี๋ยวน้องคิมกับป๊าป๊ากำลังมาค่ะ มาถ่ายรูปกัน
กลาง
น้องคิม
มันมันมันขี้ตม
นี่ทุกคนมันจะมีทางลง ทางลงโอ้โหสวยจังเลย นี่ถึงแล้วทุกคน อ้าว my god it's too big ไปใกล้ๆดอกมันไม่ได้อะป๋ามันมีมันมีแบบแมลง อย่าไปใกล้ๆดอกมันนะลูกนะ มันมีแมลง เอ้ยทุกคนสวยมาก โอ้ดอกใหญ่มากทุกคนนี่ ดอกใหญ่มากๆเลย กว้างใหญ่ไพศาลเลยทุกคน ขอดูดอกนี้หน่อยมันจะมีผึ้งนะทุกคนต้องอันตรายนะระวังนะ นี่ นี่ทุกคน ที่นี่ก็เป็นเมืองดอนสันวิวนะคะ Trick and trick นะคะในการมา ถ่ายรูปกับดอกทานตะวันนะคะ ว่าเราต้องใส่เสื้อสีอะไรนะทุกคนนะ เราต้องใส่เสื้อประมาณสีดำสีขาวนะคะ ทุกคนแล้วก็สีส้มนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ จะได้ตัดกับดอกทานตะวันนะคะ ทุกคนเราจะต้องถ่ายมุมเสยอย่างนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ถ่ายผ่าน ดอกไม้อย่างนี้นะทุกคนเราอยู่ด้านหลัง background นี้นะคะ แล้วก็ ถ่าย ดูมุมแบบเผลอธรรมชาตินะทุกคนนะ เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะคะ ตอนท้ายคลิปนะ นี่สวยๆจังเลย เยอะมาก เราจะพาไปดู โอ้โหตรงนี้ก็มีรถแทรกเตอร์ด้วยนะคะ นี่มีรถแทรกเตอร์ให้ถ่ายด้วยนะทุกคน เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะน้องคิม สวยนะคนบรรยากาศดีนะวันนี้อากาศไม่ร้อนมากนะคะ แต่มีแดดเป็นช่วงช่วงนะคะ ทุกคนตอนนี้มีเมฆนะคะ ทุกคนนะเดี๋ยวจะรอแดดก่อนนะคะเราจะถ่ายรูปกับแท็กเตอร์กันนะจ๊ะ สวยไหมลูก สวยโอ้อยู่ไม่ไกลนะกับบ้านเราประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบเอ็ดนาทีนะขับรถมา สวยทุกคน น้องคิมดูอย่างนี้ตรงนี้วิวสวยนะลูกนะ สวยนะป้าเนาะ โอ้ so cute ตรงนี้ก็สวยนะทุกคน ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมดอกทานตะวันมันหันไปทางเดียวกันอ่ะ นี่มันหันมาทางนี้หมดเลยนะทุกคน <laughs> ทำไมมันหันหลัง ทางนี้อ่ะไม่รู้นะใครรู้ช่วยบอกด้วย มันหันมาทางเดียวกันอ่ะเหมือนมันพ้องใจกัน <laughs> ทุกคนเห็นไหมนี่มันหันมาทางนี้หมดเลยเหมือน ใครมาค่ะยกมือขึ้นก็มีกิจกรรมนะทุกคนขายดอกไม้ด้วยนะคะแล้วก็มี อ่า Ruby Recipe Italian Deli Cafe โอ้ มีของกินขายด้วยนะทุกคนและตรงนี้ บอยพีนัท ตรงนี้มีความรู้ด้วยนะคะมี Green Walker Hi. Hey, how you doing? Good, thank you. I want to take a photo. นี่ทุกคนมันมีดอกไม้ขายด้วยนะคะอันละสองเหรียญนะทุกคนนะ วันนี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะที่นี่ก็มีเครื่องดื่มแล้วก็มีอาหารขายด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ โอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นี่ทุกคนยาวไปถึงโน่นเลยนะนู่นตรงนู้นเลยทุกคนโอเคบ๊ายบาย